ทุกๆวันค่ะ ก็ โปรตีนสองเม็ด ดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็ นี่โปรตีนพืช plant-based วิตซีโกซี เติมวิตามินซีนะคะ ร่างกายเราต้องการวิตามินซี ประมาณ หนึ่งพัน มิลลิกรัมต่อวันนะคะ ก็สามารถทานได้วิตซีโกซี แล้วเดี๋ยวเราจะไปทาน คอลลาเจนแล้วก็กาแฟกันนะคะ จากนั้นก็ ไปทำงานค่ะ นี่คือชีวิตประจำวันนะคะ ซึ่งต้องขอบคุณเจ้าของแบรนด์มากๆนะคะ ก็คือประธาน ปุ๋ยกับประธานด้านะคะ ที่ผลิตภัณฑ์นี้ ผลิตมาเพื่อพวกเรานะคะ แล้วก็เพื่อสุขภาพของคนที่ต้องการมีสุขภาพที่แข็งแรงนะสภาวะการแบบนี้นะคะ เราต้องมีสุขภาพที่แข็งแรงเท่านั้นค่ะ ถึงจะอยู่รอดนะคะ จะมีเงินอย่างเดียวไม่ได้ เพราะถ้ามีเงินแล้วสุขภาพไม่แข็งแรง ก็ไปนอนโรงพยาบาลไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่าโรงพยาบาลเต็มเนาะ ไป เหล่านี้ที่ทานไม่ใช่ยา บอกก่อนนะคะ ไม่ใช่ยา ไม่ใช่ยารักษา แต่เป็นการป้องกัน เป็นการเสริมสร้าง ก็คอลลาเจน ปลาทะเล น้ำลึกจากญี่ปุ่น ผสมเอนไซม์ธัญพืช ที่สกัดมาจากข้าวหอมมะลิ แล้วก็ถั่วแดง เพราะฉะนั้นปลอดภัยในเรื่องของการทาน เพราะว่าตัวดิฉันเองก็ เป็นเนื้องอกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คอลลาเจนบางยี่ห้อกินไม่ได้นะคะ สองช้อนไปเลยเช้านี้ กินทุกวันค่ะ กินมาได้มื้อนี้มื้อที่สี่แล้วนะคะ ปิดซิปล็อก ให้เรียบร้อย จบกระบวนการ โอเค ชงก่อน เดี๋ยวใส่กาแฟทีเดียวค่ะ ของเราไม่เป็นปัญหานะคะ คอลลาเจนกับเอนไซม์ที่ผสมไปแล้วเนี่ย สามารถที่จะ ทานกาแฟได้ นี่กาแฟ S Plus Coffee นี่ตัวนี้ ตัวนี้ไร้คาเฟอีนค่ะ ช่วยเร่งระบบเผาผลาญ ระบบขับถ่าย บอกเลยว่า ทานทั้งสี่ตัวนี้นะคะ แล้วออกกำลังกายด้วยทุกเย็นนะคะ ก็ทำให้สุขภาพเราอะ ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ถามว่ารู้ได้ไงว่าดีขึ้น ก็ดูจากสัดส่วนด้วยส่วนหนึ่งและดูจากการที่เราเดินเหินหรือทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่นะคะ มันไปได้หมดโดยที่เราไม่รู้สึกเพลีย ไม่รู้สึกเหนื่อย ไม่รู้สึกล้านะคะ รวมถึงการออกกำลังกายเราก็ไม่รู้สึกเหนื่อยเหมือนกัน เพราะว่าตัวโปรตีนน่ะ ถ้าเราได้รับเพียงพอแล้วก็มากพอนะคะ ตามที่ร่างกายต้องการเนี่ย มันก็จะไม่มีผลอะไร ร่างกายก็สามารถที่จะดึงโปรตีนเนี้ยไปเสริมสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็ทดแทนซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะคะ นี่พอชงแล้วก็จะเป็นแบบนี้ นี่ บอกเลยนะคะ ก็กระดูกกระเดี่ยวก็ต้องดูแล หัวใจม้ามปอดตับไตต้องดูแล ถามว่าทานโปรตีนตลอดระยะยาวเป็นอะไรไหม ไม่เป็นค่ะ เพราะว่าอาจารย์หมอเองนะคะ เขาก็ทานมา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว แล้วทานวันหนึ่ง สิบสอง เม็ดด้วย ซึ่ง ตับไตก็ไม่ได้เป็นอะไร เพราะมันเป็นโปรตีนพืช มันไม่ใช่โปรตีนสัตว์ แล้วก็ไม่ใช่ตัวโปรตีนที่ทำมาจากถั่วเหลืองนะคะ เพราะถ้าเป็นถั่วเหลืองอะแม่บีก็กินไม่ได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ปลอดภัย แล้วก็เชื่อว่าสุขภาพเราจะค่อยๆดี ก็ไปค่ะ ทานโปรตีนพร้อมกับกาแฟไปเลย ใส่คอลลาเจนด้วย ดีงาม รสชาติอร่อยกลมกล่อมได้ประโยชน์ ฝากไว้นะคะกับ โปรตีน plant-based วิซีโกซี ตัวนี้ ห้าร้อยเก้าสิบ มี หกสิบ แคปซูล ตัวนี้มี สามสิบเอ็ด เม็ด สามร้อยห้าสิบ บาท ตัวนี้มีคอลลาเจนและมีเอนไซม์แถมด้วย เอนไซม์อยู่ไหนวะ เหลือแต่ซองแล้วค่ะ เพราะว่าเอามาผสมลงไปแล้ว ไหนขอดูเอนไซม์ก่อน นี่ เอนไซม์ตัวนี้ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ พันสองร้อย ปกตินะคะ ตอนนี้ราคาพิเศษ แปดร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็กาแฟนี้ สองร้อยแปดสิบ บาท มี สิบเจ็ด ซอง ฝากไว้ด้วยนะคะ